สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะนี่เลยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็น อีซูซุ Mu X 370 Navi ปี 2018 ราคาเพียง 759,000 บาท เป็นรถครอบครัว SUV 7 ที่นั่ง ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไปเที่ยวนะคะ เดือนหน้าสงกรานต์หยุดยาวหลายวันเลยนะคะ แนะนำมาซื้อรถก่อนนะคะ ออกรถเดือนนี้จัดเลยโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูสภาพภายนอกและภายในรถกันดีกว่า คันนี้นะคะเป็นสีรถสีขาวนะคะ มีกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม สวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ดวงไฟอาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ส่งผลต่อการใช้งานเลยนะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวก็มีมาให้ครบกับตัวรถลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มแล้วนะคะ <laughs> มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างนี้เลย แล้วก็มีโครเมียมคาดมาให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่คันนี้พวงกุญแจก็จะเป็น smart keyless นะคะ เราไปอยู่ใกล้ก็สามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกรถได้ตามปกติเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ยางก็จะเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่สภาพตัวรถก็ 99% รถสวยนะคะ รับประกันเลยว่าการซื้อรถจากเสรีไทยรถสวย รถสวยคุณภาพดีแน่นอนค่ะ นี่นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมด้วยนะคะ สวยงามมาก มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกเลยนะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวมากนี่โฉบเฉี่ยวยังไง ดูตรงนี้ด้านข้างตัวรถเลยนะคะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะคันนี้ดุดันมาก ประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมด้วยนะคะ นี่เป็นโครเมียมนะคะ และที่สำคัญมีคิ้วมาให้เขียนคิ้วมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่งสวยมากเลยสำหรับ MU-X คันนี้นะคะ มาดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าสำหรับด้านหลังนะคะของคันนี้ พิเศษอีกแล้วนะคะ นี่โครเมียมทั้งคันเลยนะคะ สวยมากน้องฝนขออนุญาตเปิดภายในให้ดูสักนิดนึงดีกว่าสำหรับภายในคันนี้นะคะ นี่ข้างหลังก็กว้างขวางมากนะคะ มีพรมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาเพิ่มไม่ต้องมาใส่เพิ่มแล้วนะคะคันนี้จัดมาให้ครบเลยค่ะ ไฟก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ครบค่ะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยนะคะ รถสภาพสวยมาก 99% เลย อย่างข้างต้นที่น้องฝนพูดไว้เมื่อกี้ ที่ใส่อุปกรณ์ที่ใส่ของนะคะ มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เดิมๆจากโรงงานต้องมาซื้อที่เสรีไทยว่าสวยจ้าเดี๋ยวน้องฝนพาไปชมในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างว่ามีอะไรพิเศษมาให้บ้างนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนี่เลยขออนุญาตเปิดประตูข้างในให้ดูสักนิดหนึ่งขออนุญาตเข้าไปนั่งนะคะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัย <coughs> เป็น multifunction นะคะ ปุ่มด้านซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุมด้านฝั่งเครื่องเสียงวิทยุเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็มีรับสายวางสายนะคะ ในส่วนของด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม push control นะคะ ก็ควบคุมในส่วนของหน้าจอด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ แล้วก็ control ตรงกลางนะคะ นี่เลย A ก็ใช้งานได้นะคะ หมุน manual หมุนมือเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นระบบออโต้นะคะ ที่วางแก้วน้ำหรูหรามากเลยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสำหรับคันนี้ก็แอร์แบ็กนะคะ ก็ควบคุม มีให้ถึง 7 จุดเลยนะคะ ถือว่าควบคุมดีมากเลยนะคะ แล้วก็ที่ ไฟตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินี่ที่ว่าที่ใส่แว่นนะคะ นี่เปิดได้ใส่ได้แอบ เอาขโมยตังเมียมาใส่ก็ยังได้เมียไม่รู้ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากได้รถคันนี้เอาไปครอบครองนะคะ ก็สามารถทักมาหาน้องฝนได้เลยนะคะ ตอนนี้ น้องฝนมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จองวันนี้เพียง 999 บาทนะคะขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ มีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลค่ะ และทางร้านมี ส่วนลด 5,000 บาทด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ โทรหาน้องฝนเลยนะคะ 0810932445 นะคะประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทไปเลยนะคะ ย้ำว่า0บาท ลูกค้าคนไหนที่อยากได้รีบๆเลยโทรหาน้องฝน 0810932445 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ โทรมาเลยนะคะ รอรับสายอยู่ สำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย